สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับ ของ ลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ วันจันทร์ที่ 10 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับแอดก็ไม่ได้ลงแนวทางนะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ 9 กับ 6 นะครับ เด่น 9 รอง 6 เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จับคู่ก็จะมีอยู่ที่ 90 92 93 96 97 60 62 63 67 68 นะครับกันนะครับ ตัวกันก็จะมีอยู่ที่ 66 กับ 99 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 0 9 6 2 9 6 3 9 6 6 9 6 7 9 6 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอกก็ขอให้พรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันจันทร์ที่ 10 นะครับมิถุนายน 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีครับ